สวัสดีค่ะ มาดูกันว่าเรากำลังคบอยู่กับคนที่เขายังไม่ลืมแฟนเก่าอยู่หรือเปล่า หรือว่าเรากำลังเป็นคนที่ดามใจให้เขาอยู่ไหมคะ ข้อแรกค่ะ ถ้าเขาเอาแต่พูดถึงข้อเสียของแฟนเก่าของเขาค่ะ เขาเอาแต่บอกว่าแฟนเก่าเขาไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ หรือว่าพยายามเปรียบเทียบคุณ โดยบอกว่าคุณดีกว่าแฟนเก่าเขาแบบนั้นแบบนี้ คุณดีที่สุด คุณดีกว่าแฟนเก่าของเขา ถ้าอย่างนี้เป็นสัญญาณว่าเขากำลัง พยายามค่ะ คือพยายามจะลืมแฟนเก่าของเขา โดยเอาข้อดีของคุณยกขึ้นมาโดยบอกว่าคุณดีกว่าด้านนั้นด้านนี้ หรือเขาพูดให้ร้ายแฟนเก่าของเขาค่ะ เพราะว่าถ้าคนเรามัน ทำใจได้แล้ว เราจะมีแต่ความทรงจำดีๆ หรือว่า สิ่งที่มันมีความสุขร่วมกัน สิ่งที่ดีๆที่เขาเคยทำให้กับเรา เขาจะไม่พูดในแง่ร้ายถึงแฟนเก่าของเขาให้คุณฟังค่ะ ถ้าเขาพูดแต่สิ่งที่ไม่ดี แล้วก็พยายามให้คุณอยู่เหนือแฟนเก่าของเขา พยายามทำให้คุณรู้สึกว่าคุณดีกว่าคนเก่าคนที่ผ่านมานะ นั่นอาจจะเป็นหนึ่งสาเหตุค่ะว่าเขาหรือว่าหนึ่งสัญญาณค่ะ ว่าเขายังไม่ลืมแฟนเก่าของเขานั่นเองค่ะ เขาพยายามอยู่หรือว่าเรานั้นกำลังเป็นตัวช่วยให้กับเขาในการลืมแฟนเก่าของเขา หรือว่าเป็นคนดามใจของเขานั่นเองค่ะ และข้อที่2ค่ะ คือ หากเขานั้นพยายามเข้าหาคุณหรือว่าจีบคุณโดยที่แบบเร่งรัดรวบรัด พยายามจะ ซื้อใจคุณให้ได้ พยายามชนะใจคุณให้ได้เอาอกเอาใจคุณทุกอย่างมาแบบรวดเร็วมาแบบโจมตีคุณเลยแบบเหมือนว่าอ๋อเนี่ยฉันรักคุณนะฉันชอบคุณนะ เข้าหาคุณแบบรวดเร็ว คืออย่างนี้เขากำลังบาดเจ็บค่ะ เขากำลังต้องการการรักษา เขากำลังอกหัก เขากำลัง ไม่สบายใจรู้สึกเป็นทุกข์ เขาต้องการคนที่จะมาแทนที่คนเก่าของเขาค่ะ เพื่อช่วยดามใจเขา เพื่อช่วยรักษาเยียวยาแผลใจเขานั่นเองค่ะ อย่างนี้ถ้าคุณรู้อย่าเพิ่งเข้าไปค่ะ ให้คุณเว้นระยะไว้เลยค่ะ หรือว่าเบรกเขาไว้เลยค่ะว่า คุณยังไม่พร้อมแน่นอน เขายังไม่พร้อมแน่นอนค่ะ ถ้าเขารีบเข้าหาเรามากเกินไปค่ะ และข้อที่3ค่ะ เขานั้นจะรู้สึกว่าไม่อยากติดต่อกับแฟนเก่า ไม่มีคอนแทคกับแฟนเก่าเลย ไม่พูดถึงเลย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลค่ะว่าเขายังไม่ลืม เขาพยายามจำกัดหรือว่าไม่อยากให้คุณไปพูดถึงแฟนเก่าของเขา เขาไม่อยากทำหรือว่าไม่อยากพูดในสิ่งที่มันทำให้เขาเจ็บปวดค่ะเพราะเขายังลืมไม่ได้ค่ะ เขาจะพยายามหลีกเลี่ยงไม่พูดถึงหรือว่าไม่มีคอนแทคใดๆกับแฟนเก่ายกตัวอย่างนะคะถ้าสมมุติว่าเขามีลูกมีครอบครัวด้วยกันแล้วเขาเลิกกันเขาหย่ากันแล้ว แต่ว่าเขาพยายามไม่ติดต่อกับ แฟนของเขาเลยไม่คุยกับลูกไม่คุยกับแฟน ทั้งที่เขายังต้องมีสิ่งที่เขาทำร่วมกัน แต่ว่าเขาทำไม่ได้เพราะอะไรคะ เขาจะเจ็บปวดค่ะเขาจะรู้สึกว่าเขาต้องการผู้หญิงคนนั้นอยู่เขายังทำใจไม่ได้ที่จะคุยกับแฟนเก่าของเขานั่นเองค่ะทำไมเขาถึงพยายามตัดขาดจากการ พูดคุยหรือว่าสนทนาหรือว่าช่องทางการติดต่อต่างๆนั่นเป็นเพราะเขายังไม่ลืมแฟนเก่าค่ะ และอีกข้อสุดท้ายคืออย่าลืมว่าถ้า เราเคยรักใครสักคนค่ะ แล้วเขานั้นพยายามจะบอกคุณว่ามันไม่มีอะไรเลยที่ผ่านมาเขาไม่ได้รู้สึกอะไรเลยกับคนเก่า ไม่ได้รู้สึกอะไรทั้งนั้นผ่านไปแล้วเขาลืมไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง สำหรับเขามันไม่มีความหมายอะไรเลย ถ้าอย่างนั้นเขาพยายามโกหกคุณอยู่แล้วเขาก็อาจจะโกหกตัวเองอยู่ค่ะ เพราะว่าถ้าเรารักใครสักคนที่ผ่านมามันไม่สามารถที่จะบอกว่ามันไม่มีความหมายมันไม่มีอะไรเลยค่ะ มันต้องมีแน่นอนค่ะแต่เขาไม่อยากยอมรับค่ะเพราะมันคือสิ่งที่เจ็บปวดสำหรับเขาเขาจำแต่สิ่งที่ไม่ดีหรือว่าเขายังมีความหวังแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ค่ะเขายังตัดใจไม่ได้นั่นเองค่ะและนี่ก็เป็น หลายๆเหตุผลที่มันอาจจะทำให้เรารู้ว่า เขานั้นยังไม่ลืมคนเก่าหรือว่าเรานั้นกำลังเป็นตัวช่วยกำลังเป็นคนที่ดามใจให้กับเขาอยู่ค่ะ ค่ะถ้าใครมีคำถามหรือว่าต้องการอยากรู้อะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอได้เลยค่ะหรือว่าต้องการสอบถามส่วนตัวคลิกลิงก์มาที่ description มาที่ ไลน์ ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ